ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน อยากจะบอกว่าสิ่งที่ผู้นำต้องจำให้มั่น ท่านคงสงสัยเหมือนกันว่าเอ๊ะเดือนนี้ทำไมท่านเจ้าคุณพูดแต่ผู้นำท่านไปสอนรัฐบาลเขาไปสอนอะไรเขาแล้ว อาตมาไม่คิดว่าเขาดูนะ เขาจะดูหรือเปล่าเขาไม่ได้สนใจหรอกเอาพวกเราในพัฒนาตนเอง หนึ่งอยากจะเห็นนะฮะ ผู้นำรุ่นใหม่ๆที่มีคุณธรรม สองอยากจะเห็นการดำรงคุณธรรมของผู้นำรุ่นกลางๆที่เป็นอยู่แล้ว สามอยากจะให้ท่านพัฒนาสู่ผู้นำระดับสูงขึ้น ไม่ได้หวังว่าอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้เราไม่ได้ว่าใครนะฮะ ท่านจะหาเวลาถ้าคิดว่ามาออกทีวีเพื่อว่าใครแล้วก็ไม่ต้องออกแล้วท่านเสียเวลากันทั้งหมดนั่นแหละเสียอะไรโอกาสคนอื่นด้วย ถ้าผู้นำต้องจำให้มั่นคืออะไรท่าน มีวิสัยทัศน์กว้างไกลมีใจเป็นธรรมไม่มีข้อตำหนิเลวร้าย มีวิสัยทัศน์กว้างไกลคืออะไร มีความรู้ความสามารถเฉลียวฉลาดเป็นนักปราชญ์ทางภาษา ความรู้ความสามารถเฉลียวฉลาดเป็นนักปราชญ์ทางภาษา นี่คืออะไรมีวิสัยทัศน์กว้างไกลมีใจเป็นธรรม คือปราศจากอคติ นอกจากปราศจากอคติแล้วเมื่อจะทำงานอะไรก็แล้วแต่จงบอกคนทำงานว่าผมมีวิธีพิจารณาผลงานของคุณ7ช่อง7ตะกร้า นี่ตะกร้านะ ผมจะเอางานคุณใส่ไป7ตะกร้าคุณก็ทำงานมา7ตะกร้าแล้วก็คุณก็ใส่มา7ตะกร้าที่เรียก portfolio ภาษาบาลีเขาเรียกปิฎกแปลว่าตะกร้า แล้ว7ตะกร้านี้ก็คือคำสอนพระพุทธเจ้า คืออะไรท่าน อุทานวโตสติมโตสุจิกัมมสะนิสมกริโนสัญญตสัจจะธรรมชีวิโนอปมัตตสะยโสภิพัตติ ยศและลาภย่อมมาสู่ผู้ขยันบอกเลยผมจะดูความขยันก่อน สติมั่นผมจะดูการที่มีสติไม่ลืมงาน สะอาดล้วนผมจะดูหน้างานและเนื้อของงาน บริเวณของงาน คิดท่วนทีผมจะดูการวางแผนของคุณ ว่าแผนนั้นนี้ทำร่วมกันเนี่ยใครเป็นหัวหน้าแผน แล้วคุณต้องเก็บเอาไว้ ทั้งอ่อนน้อมถ่อมตนผมจะดูความอ่อนน้อมถ่อมตน ของพวกคุณว่ายิ่งได้ยิ่งส่งเสริมและคุณจะกลางไหม เป็นคนดี ผมจะดูความเป็นคนดีมีศีลธรรมของคุณ ไม่ประมาทผมจะดูความไม่ประมาทของคุณ คือความกระชับฉับเร็วการปรึกษาการเตรียมตัวการทำงานก่อน ดีแน่เอ่ย และอย่างนี้ก็ถือว่ามีใจเป็นธรรมไม่มีข้อตำหนิเลวร้ายคืออะไร ไม่หลงกามารมณ์ ไม่หลงนิยมความร่ำรวยทรัพย์สิน สินทรัพย์ ไม่หลงนิยมความร่ำรวยสินทรัพย์ไปเอาของเขา ไม่รับสินบน ไม่เป็นคน หลงตัว ไม่เมามัวยศตำแหน่งไม่กลั่นแกล้ง ผู้ที่ถูกกล่าวหาหรือจำเลย ไม่ทำความคุ้นเคยกับคนชั่วและไม่หลงตัวไม่หลงโลก ถ้าอย่างนี้ก็ถือว่า เป็นผู้นำที่ดีได้ก็ขอให้ท่านทั้งหลาย จงจำภาวะผู้นำและพัฒนาจำให้แม่นจำให้แม่นปฏิบัติให้มั่น จะได้รับการเลื่อนขั้นในภาวะผู้นำทุกๆคนไป